ได้คุยเลย
พยายามจะทำเสียงตามไม่
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันคุยไอ้โป้เนี่ยคุย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เหรอ
อะ
บอกว่าอะไรนะ ตรง
บอกกูคิดไม่ทันหรอกบางทีอ่ะ
ไฟแดงนาน
ดูด้วยดูด้วย
บางทีกูก็คิดไม่ทันรูน
โอ้แยกลาดพร้าวไฟแดงนานมากเลย
มามานี่เร็วมาหาเดียเร็วเร็วเดียอยู่ไหนเดียอยู่ไหนเร็วมาหาเดีย
โอ้โอ้
แต่มันไม่งับหนักนะ
งับค่อยๆเออ
ไม่หนักงับเบาๆอ่ะไอ้โป้
เออ
เบาๆลูกเบาๆ
อะ
ไอโบมันเล่นเป็นไง
แต่มันเริ่มมันแล้ว
เออ
เริ่มมันแล้ว
เออเออ
ไม่หรอกอีตัวเล็กก็งับเจ็บไง
เออ เออ
ก็เอาคืนกัน
เออเอาหน้าดันเอาหน้าดันมึงเนี่ยพ่อมึงนี่มันส้นตีนจริงๆเอออาศัยความตัวใหญ่เอาหน้าดันเขา
เออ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 
เอาตัวดันเอาตัวดันเออไม่เล่นแรงลูกดีมากดีมาก
มันเล่นเป็นไงมันเล่นเป็น
ไอโป้เล่นเป็น
เออเอา
โอ้ยยอมยอมเนาะ
น้องโอ้โห
เนี่ยยังไงต่อสู้โปเกมอน
เออรู้ว่าน้อง
อืมอ๋อ
เอาหน้าดัน
หนูปลามาสเตอร์บอลเก็บไปเร็ว
หลีกหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด
เฮ้ยดูดิ
ดูดู
เฮ้ยเขาทื่นใส่มันตัวให้ได้ไหม
เอ้ย
นี่ดาวดาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยดาว